เรื่องจริงผ่านจอ The Series เมื่อช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ให้ความรู้เกี่ยวกับกิ้งกือ หลังพบว่าในโลกออนไลน์มีการแชร์ กิ้งกือมีพิษ โดยระบุว่า กิ้งกือไม่ใช่สัตว์ที่มีพิษร้ายแรงต่อมนุษย์ ไม่ได้กัดหรือต่อยเหมือนสัตว์มีพิษชนิดอื่นๆ อย่าไปหวาดกลัวจนไปทำร้ายมันนะครับ ซึ่งทางรายการเคยนำเสนอเรื่องจริงของเจ้าสัตว์ร้อยขาชนิดนี้ไปแล้ว เราไปย้อนชมกันอีกสักครั้งเพื่อหาคำตอบครับ เรื่องจริงที่คิดถึง กิ้งกือพ่นพิษ เมื่อภาพชุดนี้ปรากฏขึ้นบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก เผยให้เห็นรอยแผลบนแผ่นหลังของชายผู้นี้ ซึ่งลักษณะรอยแผลนั้นคล้ายกับกิ้งกือ จึงทำให้เกิดกระแสตื่นกลัว และหวาดวิตกกับเจ้าสัตว์ร้อยขา ว่าเจ้ากิ้งกือนั้นสามารถปล่อยพิษทำร้ายมนุษย์ได้จริงหรือไม่ครับ
ก็วันนั้นตอนแรกก็นอนอยู่ข้างบนเนี่ยครับแล้วมันร้อนก็เลยลงมานอนข้างล่างตรงเนี้ยก็รู้สึกอยู่ว่านอนทับอะไรนะครับผมก็มือคลำดูคิดว่าเป็นสายชาร์จแบตก็ยังไม่เอะใจอะไรก็นอนต่อตอนเช้าอะครับ ก็เลยรู้สึกปวดๆตรง ด้านหลังนะครับ มันจะเป็นปวดกล้ามเนื้อก็เลยให้แฟนดูแฟนก็บอกว่ามันเป็นรอย กิ้งกือ
เมื่อให้แฟนสาวตรวจดูที่แผ่นหลังก็พบว่ามีแผลพุพอง คล้ายกับรอยไหม้อยู่หลายจุด ซึ่งลักษณะแผลเป็นวงกลม และมีรอยขาคล้ายสัตว์อะไรบางอย่าง และเธอก็เห็นต้นตอของรอยแผลนี้ทำให้เธอหวาดกลัวเป็นอย่างมากทีเดียว
ที่แรก ยังไม่คิดว่าเป็นกิ้งกือ ก็แบบทีนี้ดูสายชาร์จแบตหรือดูอะไรข้างๆ ก็แบบมันเป็นรอยชัดเลย เพราะว่าเป็นรอยกิ้งกือกับรอยขามันนูนๆขึ้นนะคะ มันแดงไปหมดเลย พอตื่นเช้ามา หนังมันก็ลอกออกนิดนึง ก็เลยแบบมันน่าจะเป็นแบบแผลไฟไหม้แล้วมันก็แบบผุพองแล้วมันก็หนังก็ลอกออกอย่างเงี้ย
ก็ตกใจครับก็สายๆก็ออกไปคลินิก ไปคลินิกเขาก็ให้ยาทาแล้วก็เขาบอกให้แนะนำไปโรงพยาบาลนะครับ
แล้วพอไปโรงพยาบาลเป็นไงบ้าง
หมอก็บอกว่ามันจะโดนเป็นสารพิษของกิ้งกือครับเหลืองๆมันจะปล่อยออกมา ถ้าเวลามีของอะไรไปทับมันนะครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเจอ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพังงาครับ คุณแม่ผู้นี้ได้โพสต์เตือนประชาชนบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กว่า ลูกของเธอนั้นได้รับบาดเจ็บบริเวณดวงตา เกิดจากพิษกิ้งกือเหมือนกัน
คือวันนั้นประมาณ ตีสองกว่าก็หลังจากเป็นแพมเพิร์สเสร็จแล้วก็ให้น้องทานนมเสร็จ ก็ให้น้องพอน้องหลับไปหนูก็ได้ยินเสียงดังปิ๊ดคล้ายๆกับเสียงตดตอนตอนแรกก็นึกว่าลูกอึแต่สักพักไม่ถึงหนึ่งนาทีลูกก็ร้องขึ้นมาหนูก็รีบอุ้มออกมาข้างนอกปรากฏว่าที่ตาของลูกมันมีน้ำสีเหลืองๆอยู่ที่ตาลูกลืมตาไม่ขึ้นตอนแรกหาไม่เจอแล้วถึงก็ไปลองไปหาดูอีกทีมันอยู่ใต้หมอนก็เปิดมาเป็นตัวกิ้งกือแล้วหนูก็รีบพาไปโรงพยาบาล
ในระหว่างที่คุณอัญชนาพาลูกชายไปพบกับแพทย์ ของเหลวสีเหลืองทำให้อาการที่ดวงตาของลูกชายเธอเริ่มปูดบวมมากขึ้นเรื่อยๆ
หมอตาที่ตัวจังหวัดอะค่ะเขาบอกว่ากิ้งกือทุกชนิดมันมีพิษแต่ว่ามันพิษเยอะพิษน้อย มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของมันนะคะหมอบอกว่าไม่โดนตาดำ ก็ไม่เป็นไรมากหลังจากที่โดนเป็นรอยไหม้แล้วมันก็จะลอก เป็นเนื้อเหมือนกับรอยโดนเตารีดอะค่ะ
ต้นตอของทั้งสองเหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่าผลที่เกิดขึ้นมาจากพิษกิ้งกือ แท้ที่จริงแล้วเจ้าสัตว์ร้อยขาตัวนี้จะมีพิษจริงหรือไม่ แล้วมันจะทำอันตรายมนุษย์ได้อย่างไร เราไปหาคำตอบกันครับ
กิ้งกือตามธรรมชาติเป็นสัตว์ ที่สามารถหลั่งสารเคมี ออกมาได้ เพื่อปกป้องตัวเองให้พ้นจากสัตว์ผู้ล่า จะเรียกว่ามีพิษได้ไหมก็เรียกได้ว่ามีสารเคมีไว้สำหรับป้องกันตัวเองแต่ไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายผู้อื่นลักษณะมันคือกรดชนิดหนึ่งที่ผลิตออกมาในกลุ่มในพวกแมลงของเหลวที่ร่างกายผลิตขึ้นมาจากอาหารที่กินเข้าไปก็คือไว้ปกป้องตัวเองฤทธิ์ของมันก็คือกัดกร่อนเนื้อเยื่อที่รอบๆมันถ้าไม่โดนใครก็แล้วกันไป ถ้าโดนผิวหนังมนุษย์ก็จะเป็นรอยไหม้ส่วนปริมาณของกรดที่มันหลั่งออกมาเนี่ยจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับขนาดตัวของมัน
และเมื่อเราโดนสารเคมีที่เจ้ากิ้งกือนี้ปล่อยออกมาจะมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพื่อช่วยบรรเทาอาการได้อย่างไรบ้างเรามีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญครับ
ก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่ปกติ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่มีรอยผิวหนังเปิดหรืออะไรก็ ก็ทำความสะอาดทุกวันมันก็จะค่อยๆหายไปเนื่องจากมันเป็นสาร เคมีที่กัดกร่อนเฉพาะผิวหนังชั้นนอก อ่าบางคนเขาก็เอาเบตาดีนแต้ม ก็เดี๋ยวก็ดีขึ้น ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าวันสองวันมันไม่ดีขึ้นแล้วเริ่มมีการลุกลามอย่างเช่นรอยบวมพองมันเริ่มลามขึ้นเพิ่มจำนวน หรือว่าเจ็บปวดเพิ่มขึ้น คุณก็ไปพบแพทย์ปกติกิ้งกือเราพบตลอดทั้งปีนะแต่ว่ามันมักจะอยู่ตามบริเวณที่ชื้นๆแฉะๆเพราะฉะนั้นในในช่วงฤดูฝนเนี่ยเราจะพบกิ้งกือออกมาเดินเพ่นพ่านเยอะ มากกว่าฤดูอื่น
หากเราย้อนกลับไปดูสภาพแวดล้อมของบ้านทั้งสองเหตุการณ์นี้จะเห็นได้ว่าบริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยพื้นที่ชื้นแฉะมีคลองน้ำเล็กๆไหลผ่าน และมีป่าล้อมรอบ นั่นจึงทำให้พบกิ้งกือได้โดยง่าย แล้วเราจะมีวิธีป้องกันเจ้ากิ้งกือนี้อย่างไรบ้างโดยที่เราไม่ต้องทำร้ายชีวิตของมัน
วิธีป้องกันมันก็ ง่ายมากๆอ่ะแล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูที่หลับที่นอนทุกวันก่อนนอนเก็บที่หลับที่นอนให้เป็นที่เป็นทางสุดท้ายอยากฝากว่ากิ้งกือเป็นมิตร หนึ่งในมิตรที่ดีของมนุษย์ กิ้งกือมันเป็นสัตว์ที่ไม่อันตรายต่อมนุษย์
ใครที่พลาดชมรายการสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ครับส่วนคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอเดอะซีรีส์กลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ
มันเยอะมากครับเขาดูแลผมมาตลอดเลย
ก็จะทำหน้าที่ของพ่อให้ดีที่สุดนะครับ